รู้ไหมคะ โพสต์ด่าไม่เอ่ยชื่อมีความผิดฐานหมิ่นประมาทได้ค่ะ การโพสต์ด่าไม่เอ่ยชื่อ แต่ใส่อักษรย่อ ใส่สถานะ หรือใส่ภาพประกอบที่สามารถตีความได้ว่าหมายถึงใคร แบบนี้ถ้าคนทั่วไปเข้ามาเห็น และเข้าใจว่าที่เราโพสต์หมายถึงใคร ก็อาจมีความผิดฐานหมิ่นประมาทได้นะคะ ซึ่งการโพสต์ที่อาจเข้าข่ายความผิดฐานหมิ่นประมาทมีโทษดังนี้ค่ะ หนึ่ง การโพสต์ด่าใน Facebook ส่วนตัว แต่ไม่ได้ตั้งค่าสาธารณะ หรือโพสต์ด่าในกลุ่มไลน์จะมีความผิดฐานหมิ่นประมาท ซึ่งการใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่สาม โดยทำให้ผู้อื่นเสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่น หรือถูกเกลียดชัง จะมีโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ สอง การโพสต์ด่าใน Facebook โดยตั้งเป็นสาธารณะ หรือในแอปพลิเคชันอื่น ๆ จะมีความผิดฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา ซึ่งการใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่สาม ทำให้ผู้อื่นเสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่น หรือถูกเกลียดชัง ด้วยเอกสาร ภาพ ภาพยนตร์ หรือตัวอักษร โดยกระจายเสียง ภาพ หรือด้วยการป่าวประกาศด้วยวิธีอื่น จะมีโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี และปรับไม่เกิน สองแสน บาทค่ะ อย่าลืมโพสต์อย่างมีสติคิดให้รอบด้านก่อนพิมพ์ทุกครั้ง เพื่อป้องกันปัญหาทางกฎหมายที่อาจตามมานะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานกิจการยุติธรรมค่ะ